สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Honda Wave 110 ตัวสตาร์ทเท้าล้อซี่ลวดนะฮะดิสเบรกหน้าปี 2023 สีดำแดงนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะครับ ราคาโปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดเงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำแดงนะฮะสีใหม่ลายใหม่สวยมากนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนให้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้ผมอัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะตัวสตาร์ทเท้านะฮะดิสเบรกหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่3นะฮะก็คือตัวที่ 1 ก็จะเป็นตัวท็อปเป็นตัวล้อแม็กนะฮะตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็สตาร์ทมือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นล้อซี่ลวดดิสหน้า แล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะฮะตัวถูกสุดก็จะเป็นตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาก็จะเป็นตัวสีดำแดงนะครับ ช่วงนี้นานๆเข้ามาทีนะครับสำหรับตัวสตาร์ทเท้านะครับ ตัวนี้ จะมีแค่สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับเนี่ยจะไม่มีสตาร์ทมือนะครับผมนะ ก็คือมีแค่สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคา เงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวสตาร์ทเท้าดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวดตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัว สีดำแดงนะครับ ตัวสตาร์ทเท้าล้อซี่ลวดปี 2023 นะตัวนี้จะเป็นลายใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะครับ รวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 43,632 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวสตาร์ทเท้าดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวดนะฮะ 43,632 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเดือนสิงหานะครับ 2566 นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ตอนนี้เงินผ่อนนี่ฟรีดาวน์นะครับ จ่ายรับรถอยู่ 0% นะส่งงวดก็อยู่ประมาณ 1,700 บาทนะครับ 48 งวดนะ ตอนนี้ออกรถง่ายนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ตอนนี้ออกรถนี่ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วนะครับผมนะ เงินผ่อนนี่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะครับ ส่วนเงินสดก็บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกันนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะลูกค้าสะดวกเงินสดก็จัดเงินสดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าสะดวกเงินผ่อนก็ฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลายของ เวฟ110นะฮะนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะฮะเนื้อสีก็จะเป็น สีแดงข้างหลังตรงนี้แล้วก็จะเป็นสีดำนะตัวนี้โทนจดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ เพราะว่า ข้างหน้าจะเป็นสีดำนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะฮะไฟหน้าก็เป็นแบบ Full LED นะครับไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สองข้างนะครับ สีดำก็จะเป็นโทนสีดำเงานะฮะตั้งแต่บังโคลนหน้ากาก แล้วก็หน้ากากบนตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ลายใหม่นะครับนี่ฮะ ลายใหม่แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สตาร์ทเท้าดิสหน้านะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะฮะ ปั๊มดิสสีทองนะครับ แล้วก็วงล้อเป็นวงล้อซีลวดนะฮะตัวนี้ขนาดยางนี่ 70/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะฮะยางนอกนี่ใช้ของ IRC นะฮะตัวนี้ยางนอกนี่ถ้าพูดถึงว่ายี่ห้อนี่ตัวนี้จะดีกว่าตัวล้อแม็กนะฮะเพราะว่าตัวล้อแม็กนี่ยางนอกส่วนมากจะเป็นของ V Rubber นะครับส่วนตัวนี้ล้อซีลวดนี่ใช้ยางนอกของ IRC นะครับนี่ฮะเป็นของ IRC อันนี้ก็แล้วแต่นะครับบางที Honda เขาก็ใส่มาเป็นของ V Rubber นะฮะ บางทีก็เป็นของ IRC นะส่วนคันนี้ได้ของ IRC นะครับเนี่ยลายยางแล้วก็เนื้อยางนะครับ เนี่ยสวยนะครับใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับ หรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับ หรือว่าจะใช้เองนะฮะเอาราคาประมาณ 43,000นะฮะก็มีตัวนี้มาแนะนำนะฮะสำหรับ Honda Wave 110นะฮะตัวสตาร์ทเท้าล้อซีลวดปี 2023 สีดำแดงตัวนี้นะฮะ ข้างหลังก็เป็นล้อซีลวดนะฮะ นี่ฮะ ส่วนฝาครอบบังโซ่ก็จะเป็น สีเทานะฮะโช้คก็เป็นสีเทานะฮะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์นะฮะก็เป็นเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เวลารถจอดนิ่งนะฮะจากเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับแต่ว่าเวลารถวิ่งนี่เหยียบไปนี่จะไม่เป็นเกียร์ว่างนะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งเกียร์4นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์110 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบ2วาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่47มิลช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะลูกเล็กแต่ว่าชักยาวมากนะครับ แล้วก็ยางหลังนะฮะยางหลังนี่80นะฮะทับ90นะฮะนี่ฮะ80/90ขอบ17นิ้วนะฮะแล้วก็ใช้ยางนอกอย่างดีนะครับเป็นของ IRC นะครับ เนี่ยยางนอกก็ใช้ของ IRC อย่างดีเลยนะครับ ส่วนเนื้อยางแล้วก็ลายยางก็จะ เป็นลายประมาณนี้นะครับผมนะ ตัวนี้รถผลิตวันที่5สิงหานะครับ ทุกวันนี้ Honda นะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์นะฮะติดเข้ามานะครับ วันเดือนปีนะฮะรถที่เราผลิตตัวนี้ก็ผลิตวันที่ 5 สิงหานะ 2566 นะ ส่วนวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับตัวสตาร์ทมือทุกอย่างเลยนะครับ แตกต่างกันแค่ ตรงนี้ไม่มีปุ่มสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าอยู่ประมาณ 3,000 นะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 43,632 บาทนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีดำแดงนะครับ สีแดงดำแล้วก็สีน้ำเงินดำนะฮะ มี 3 สีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นี่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเวฟ110นะฮะตั้งแต่รุ่นดัมเบรกนะฮะรุ่นดิสหน้าล้อซี่ลวดตัวนี้นะครับ แล้วก็รุ่นสตาร์ทมือล้อซี่ลวด แล้วก็รุ่นล้อแม็กนะฮะก็คือเครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันแค่ออปชันนะครับล้อสตาร์ทมือนะฮะล้อแม็กนะฮะ นอกนั้นเหมือนกันรูปทรงบอดี้เหมือนกันเลยนะครับผมนะ ท่อก็จะเป็นท่อ แบบฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะสวยนะครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่พักเท้าหลังนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์ 110 ตัวใหม่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจนะครับ ในราคาที่ผมลงนะฮะหรือว่า จะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ อันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ หรือว่า เพื่อนๆพี่ๆนะท่านใดเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะหรือว่าเคยไปสอบถามราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับ ก็สามารถดูในคอมเมนต์นะ จะได้รู้ว่าราคาแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ 43,632 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ 5 ลิตรฮะถังใหญ่มากนะครับ เติมเต็มถังนี่ ขับได้ประมาณ 300กว่าโลนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันตัวนี้ก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนะครับนี่ฮะ41,500 นะครับ อันนี้ราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของร้านเราก็มีค่าโอน ค่าทะเบียน ค่าพรบนะของเราก็ ขายนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 43,632 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ หรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้ 5 ปีนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ